คุณผู้ชมคะถึงเวลาคอลัมน์ปิ่นอาสาแล้วนะคะวันนี้จะพาพี่จอยแล้วก็พาคุณผู้ชมทุกท่านไปเป็น
จ้ะ
biker อ่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวนะคะกิจกรรมดีๆที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆเป็นคาราวานฮาร์ลีย์
โอ้โฮ ค่ะ
เดวิสันค่ะเขารวมตัวกันไปทำความดีเพื่อสังคมไปส่งมอบสิ่งของที่จำเป็นให้กับทางโรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดยะลาแล้วก็ไม่ใช่ไปส่งมอบสิ่งของให้อย่างเดียวพวกเขาเนี่ยไปมอบกำลังใจให้กับผู้ที่ติดเชื้อโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้าด้วยค่ะไปติด้ตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในปิ่นอาสากันเลยค่ะ
โอ ค่ะ
กลุ่มไบเกอร์ฮาร์เลย์นิโครเมนเซอร์ เอ็ม ซี ไทยแลนด์เซาท์ไซด์โซนแล้วก็กลุ่มฮาร์เลย์ในพื้นที่ลังกาสุกาจังหวัดยะลาพร้อมรถบรรทุกสิ่งของบริจาคประกอบไปด้วยชุด พี พี อี เจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยกระดาษทิชชู่และเครื่องดื่มรวมกลุ่มกันมาจำนวน ยี่สิบ คันค่ะเดินทางมุ่งตรงเข้าตัวเมืองยะลาเพื่อไปมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดยะลาซึ่งกิจกรรมเป็นไปตามมาตรการสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดและไม่ได้มีเพียงแค่สิ่งของเท่านั้นนะคะที่มามอบให้แต่ว่าพวกเขาตั้งใจมามอบกำลังใจให้กับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
เราจะดูจากจุดต่างๆที่ว่าเขาเดือดร้อนขาดเหลือ อะไรเราจะให้แต่ละพื้นที่เข้าตรวจสอบแล้วก็เราก็จะช่วยจุดตรงนั้นครับผมคือมิตรภาพสองล้อนะครับคือ คือไม่ต้องพูดเยอะพี่คือแค่ว่าทำบุญ ทุกคนก็ สามารถที่จะบอกต่อ ประสานงานร่วมมือกันได้ครับผม
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกในการรวมกลุ่มกันทำความดีก่อนหน้านี้พวกเขาได้เดินสายไปมอบชุด พี พี อี ในพื้นที่จังหวัดตรังจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมไปถึงในพื้นที่จังหวัดปัตตานีมาแล้วค่ะและครั้งนี้ตั้งใจมาที่จังหวัดยะลาเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดที่ยังคงมีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงอย่างต่อเนื่องการติดเชื้อยังพบเป็นกลุ่มก้อนโดยเฉพาะการสัมผัสกันในครอบครัวการร่วมกิจกรรมในชุมชน
มีแนวโน้มว่าเราจะเปิดเพิ่มอีกที่อาคารแปดและเก้าซึ่งก็จะมีผู้ป่วยจำนวนมากเพิ่มมาอีกประมาณสี่ร้อยนะคะเราขอบคุณสำหรับธารน้ำใจ ที่ทีมฮาร์เลย์หรือว่าทุกๆคนนะคะที่ช่วยกันนำมามอบให้กับผู้ป่วยโควิดนะคะ
สำหรับโรงพยาบาลสนามจังหวัดยะลาขณะนี้มีจำนวน เจ็ด อาคารแล้วมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเกือบ หนึ่งพัน คนและมีแนวโน้มที่จะต้องขยายพื้นที่ในการรองรับผู้ป่วยในจังหวัดยะลาซึ่งทางโรงพยาบาลสนามขอขอบคุณธารน้ำใจในครั้งนี้นี่แหละค่ะเพราะว่าทุกการให้ทำให้จิตใจของเรานั้นสูงขึ้นวันนี้ปิ่นอาสาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เห็นไหมคะว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นชาวบ้านบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะที่กลุ่มพี่ๆเขาลงพื้นที่ไปและนอกเหนือจากนี้เองถ้าเกิดว่าจุดไหนนะคะต้องการความช่วยเหลือแจ้งเข้าไปได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้าช่วยได้จะช่วยอย่างเต็มที่จะกระจายทำแบบนี้ทั่วประเทศเลย
อืม อ๋อชื่นชมจริงๆนะคะ
ค่ะ